สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรนั่นเองนะคะ แต่ว่าพละกำลังแรงเหลือๆแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะพาชมรถ Honda City นะคะ รุ่น 1.0 Turbo นั่นเองนะคะ ทั้ง 2 คันนะคะเป็นรุ่น Hatchback นะคะ เป็นรถ 5 ประตูนะคะ รถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานเลยนะคะ ใครหาอยู่นะคะมาดูคลิปเก๋ได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ รถยนต์มือสองต้องเลือกซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพชรยนต์เปิดมา 26 ปีแล้วนะคะ แล้วรถทั้งสองคันนี้คัดเกรด A มาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับรถของเราไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สภาพเดิมให้มาแล้วมีประวัติการเช็คศูนย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเก๋มีรถ Honda City 2 คันนำเสนอซึ่งราคาดีมากๆนะคะ เลขไมล์เริ่มต้นหลักหมื่นนะจ๊ะ แล้วราคาดีด้วยนะคะ มี 2 สีที่น่าสนใจ มาดูสีขาวคันแรกกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็น Honda City นะคะ 1.0 SV นั่นเองนะคะ รถปี 2022 นะคะไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 160,000 กิโลนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะคะสำหรับคันนี้ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ด้านในให้ความสปอร์ตมากๆนะคะ ด้านหน้าของตัวรถไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ สภาพเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสีสวยมากๆนะคะ เลขไมล์160,000นะคะเขาเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ สนใจก็ติดต่อเกมมาได้เลย มาดูรถตัวจริงได้นะคะ คันนี้ไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์มาด้วยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถบอกได้เลยว่าเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดด้วยนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงาน Honda เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆด้วยนะคะ คันนี้ก็ได้ยางปีใหม่ๆนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ใช้กันอีกยาวๆเลยนะคะ กระจกรถทุกบานเป็นของ Honda เช่นกันนะคะ ไม่มีร่องรอยตัดต่อ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆแน่นอน นี่นะคะ เขาติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคันนี้นะคะ ใครสนใจก็มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน นี่ด้านในโอ้โห ให้ความสปอร์ต ความน่าใช้จริงๆนะคะคันนี้ด้านในของตัวรถนะคะ คุมโทนสีดำนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำแล้วก็แอร์แบ็กมีให้พร้อมเลย หน้าจอก็มีให้นะคะคันนี้ก็ถือว่าออปชั่นดีนะคะแอร์เป็นแบบออโต้มาเกียร์ออโต้ใช้งานกันสบายๆเลยคันนี้นะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังด้วย เบาะหนังสีดำเดิน ได้สีขาวนะคะ ก็ถือว่าให้ความสปอร์ตมากๆนะคะคันนี้นะคะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะสำหรับ Honda City นะคะ 1.0 SV คันนี้นะคะ รถโครงสร้างเดิม มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะคะ เช็คได้เลยว่าเขามีประวัติการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะคะ แล้วคันนี้เช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะเบาะด้านหลังก็พับได้ custom ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเขาก็ถือว่าออกแบบมาเพื่อรถอเนกประสงค์ขนาดเล็ก และขนาดเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเท่านั้นนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร ถือว่าให้ความประหยัดน้ำมัน เพราะเขาได้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบนั่นเองนะคะ สภาพเดิมให้มาแบบนี้นะคะ ใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริง หรือว่าอยากได้คันนี้นะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ให้ความเท่มาเช่นกันนี่นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์เบาะพับได้ custom ได้เลยนะคะ ถาดรองมีให้พร้อมเลย นี่รถโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ที่เก๋เปิดฝาท้ายให้ดู นี่หัวน็อตเดิมมากๆนะคะซีลยางเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเช่นกันนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆ และประหยัดน้ำมันถึง 24 โลลิตรเลยนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้ custom ได้วางข้าววางของได้เยอะเช่นกันนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับ Honda City Hatchback นะคะ ติดต่อเก๋มาได้เบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกันนะคะ เป็นรถที่สวยพร้อมใช้มากๆ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุดแล้วด้านหลังดูสิคะเขาแต่งมาแบบโอ้โห อย่างเท่เลยนะ คันนี้นะคะ 449,000 บาทนะจ๊ะ ได้สีขาวสวยๆ ไปใช้งานสีขาวมุกด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกไมล์160,000นะคะเดี๋ยวดูด้านฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะแล้วหน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะ เบาะเป็นแบบปรับมือนะ นี่นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเทาออกสีดำประมาณนี้เลยนะคะ ออกสีเทาดำนิดนึงนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเก๋ด่วนได้นะคะสำหรับ Honda City 1.0 SV ปี 2022 นะคะ Hatchback คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะ สีขาวคันนี้ยังว่างนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันมาด่วนได้เลยนะคะ มาดูอีกคันสีดำใครชอบบุคลิกเข้มๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda City เช่นกัน รุ่น 1.0 นะคะ เป็นตัว V นะคะ SV เช่นกันนะคะ แต่คันนี้นะคะเลขไมล์น้อยนะ คันนี้นะคะปีเดียวกันเลยนะคะ แต่เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 กิโลเท่านั้นได้เป็นสีดำสวยๆเลยนะคะ อยากแนะนำมากๆ คันนี้เลขไมล์น้อยเลยนะคะ27,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอด ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ปลายๆถึง 8,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้นะคะปรึกษาในเรื่องของการออกรถกับเก๋ได้เลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถให้เช่นกันนะคะ แล้วยิ่งคันนี้เป็นรถปี 2022 นะคะ ได้ดอกเบี้ยดีนะคะ สนใจปรึกษากันได้นะคะ เดี๋ยวเรื่องของตัวรถเราไปดูกันพร้อมกันเลยนะคะ คันนี้นะคะได้โคมไฟแบบโปรเจคเตอร์มาเช่นกันนะคะ แล้วก็ สีสวยนะคะสำหรับบุคลิกเข้มๆนะคะใครชอบสีดำแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับตัว Hatchback คันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.0 SV นั่นเองนะคะปี 2022 นะคะเลขทะเบียนสวยๆ 3499 นี้เลยนะคะถ้าสนใจสีดำนะคะเกดแนะนำในความคุ้มค่าเพราะเลขไมล์ 27,000 กิโลเท่านั้นนะคะให้ความคุ้มค่ามากๆนะคะถือว่าได้รถที่พร้อมใช้งานและเลขไมล์น้อยคุ้มค่าอีกแล้วนะคะกระจกรถทุกบานยังเป็นของ Honda นะคะมั่นใจได้เลยว่าไม่มีร่องรอยแตกร้าวไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะคะนี่เลยติดคิ้วกันสาดมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสนใจมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคันนี้ออปชั่นด้านในเช่นกันเลยนะคะมีให้เยอะแอร์แบ็กมีให้พร้อมเช่นกันนะคะด้านหน้าคอนโซลด้านหน้านะคะกว้างขวางเป็นสีดำนะคะหน้าจอมีให้พร้อมแอร์ออโต้มีให้นะคะเบาะได้เป็นสีเทาดำนะคะแล้วก็เดินได้สีขาวนั่นเองนะคะสภาพด้านในถือว่ารถใช้งานน้อยพรมกระดุมติดตั้งมาเรียบร้อยนี่นะคะเป็นรถที่น่าใช้เลยถ้าใครสนใจสีดำคันนี้นะคะให้ความคุ้มค่าตรงเลขไมล์นั่นเองนะคะเลขไมล์การใช้งาน 20,000 กิโลนะคะได้เป็นตัว Honda City 1.0 Turbo ไปใช้งานกันเลยนะคะเบาะด้านหลังก็ใช้งานได้นะคะพับได้คัสตอมได้วางข้าววางของได้เยอะเช่นกันนะคะยิ่งคันนี้เลขไมล์ 27,000 กิโลนะคะเขาใช้งานน้อยมากๆนะคะใช้งานน้อยแล้วก็มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะโครงสร้างเดิมทั้งหมดเราเน้นรถโครงสร้างเดิมลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะการซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีอย่างที่เกดแจ้งนะคะต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะเพชรยนต์เปิดมา 26 ปีแล้วนะคะมีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยบางท่านไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะนี่ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระนะกว้างขวางถาดรองมีให้พร้อมนะคะนี่นะฝากระโปรงเดิมนะคะท่านไหนสนใจปรึกษาเรื่องของการออกรถกับเก๋ได้นะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะคันนี้ได้เป็น Honda City 1.0 SV Turbo นั่นเองปี 2022 นะคะกับไมล์การใช้งาน 27,000 กิโลราคา 469,000 บาทเท่านั้นนะคะได้รถสภาพเดิมๆมีประวัติการเช็คศูนย์ด้วย warranty หลังการขายแล้วก็มีให้นะคะมีช่างตรวจรถมีใบ cer ให้ด้วยนะจ๊ะมาดูด้านในนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะด้านในของตัวรถก็คุมโทนสีดำนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าได้ลูกค้าได้รถสวยรถดีไปใช้งานกันนะคะก่อนรับรถนะคะเราจะทำสปาด้านนอกด้านในแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นั่นเองนะคะรถทั้งสองคันนี้ยังว่างอยู่นะคะใครหาอยู่สำหรับ Honda City นะคะ5ประตูนะคะสีขาวและสีดำ2คันนี้ปีเดียวกันนะคะต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้นนะคะราคาก็ต่างกันนะราคาต่างกัน 20,000 นะคะใครชอบสีขาวคันนี้ 449,000 บาทนะคะคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ต้นๆ ถึง 7,000 กลางนะคะ คันนี้ราคาดีเช่นกัน ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 160,000 กิโลนะคะ แล้วก็สีดำคันนี้ได้เลขไมล์น้อย เลขไมล์27,000 กิโล กับราคา 469,000 บาทนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ ก็ติดต่อเก๋มาได้เลยนะคะ คันนี้ปี 2022 นะคะ ไมล์27,000 กับราคา 469,000 บาทนะคะ ได้เป็นตัวแฮชแบ็กไปใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านไหนหาอยู่นะคะสำหรับ Honda City เก๋แนะนำเลยนะคะ ทั้ง 2 คันนี้สวยด้วยนะคะ ให้ความที่แบบออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ เป็นขวัญใจวัยรุ่นได้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็เยอะนะคะ ถ้าสนใจทั้ง 2 คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 เท่านั้นนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งสำหรับทุกอาชีพนะคะ ปรึกษาเก๋ได้เบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้เลยรถตัวจริงได้ค่ะที่สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ ติดต่อเซลล์เก๋ได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างแอดไลน์มาคุยกันนะคะ เก๋ส่ง location แล้วก็ส่งข้อมูลตัวรถให้เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอน จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ